ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูค่ะยึดยาบ้า สี่หมื่น เม็ดนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าแบรนด์เนมหรูอำพรางนัก ตบตาของเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ทิ้งไว้ในพงหญ้าข้างทางแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารราบที่ สี่สามหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจราชมนูร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก ตำรวจภูธรแม่สอดและฝ่ายปกครองค่ะไปตรวจสอบกระเป๋าปริศนานะคะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมสีขาวยี่ห้อดังนะคะเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่เนี่ยทิ้งไว้ค่ะในพงหญ้าริมน้ำบริเวณบ้านห้วยมหาวงหมู่ที่เก้าในตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากการสำรวจบริเวณโดยรอบก็ไม่พบบุคคลใดๆนะคะที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของเมื่อเปิดกระเป๋าเนี่ยตรวจสอบภายในก็มียาบ้ามัดอยู่รวมสี่มัดรวม สี่หมื่น เม็ดจึงเชื่อว่าขบวนการขนลำเลียงยาเสพติดเนี่ยนำมาทิ้งไว้เพื่อรอผู้ร่วมขบวนการมารับเพื่อนำเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในจึงได้ตรวจยึดไว้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ